สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านเลยนะจ๊ะ อยู่กับช่องพระเครื่องพระบ้านเว้นวรรคราคาถูกอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราก็มาพบปะเจอกันตามนัดอีกแล้วนะคะ วันนี้มีพระหลากหลายรายการเลยนะคะ มานำเสนอพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ สามารถรับชมดูก่อนได้นะคะ ดูให้ชอบดูให้ใช่ดูให้หมายตาถูกต้องต้องตาพี่ๆก่อนนะ ชอบองค์ไหนรายการไหนแจ้งหมายเลข EP ตามด้วยหมายเลขรายการได้เลยนะคะ EP นี้นะคะเป็น EP ที่ 247 นะคะ 247 นะคะ EP ฉบับปัจจุบันวันอาทิตย์ที่ 6 เมษายน 2568 นะคะ วันนี้มี 3 ราคาด้วยกันนะคะ มี 700 บาท 400 บาท แล้วก็ 300 บาทนะคะ รายการที่ 1 ราคา 700 บาทนะคะ รายการที่ 2 นะคะ จนถึงรายการที่ 8 รายการละ 400 บาทนะคะ รายการที่ 9 จนถึงรายการที่ 42 ราคารายการละ 300 บาทนะพี่นะ ฟังไม่ทัน ฟังไม่ชัดเจนนะคะ สามารถโทรสอบถามน้องพูดคุยกับน้องก่อนได้นะคะ เบอร์ติดต่อค่ะ 0876262939 นะคะ แอดไลน์เบอร์โทรได้เลยนะ น้องทิ้งเบอร์โทรพร้อมลิงก์ไลน์ไว้ให้ใต้แสดงความคิดเห็นของ EP นี้แล้วนะคะ เลื่อนลงมาดูด้านล่างแสดงความคิดเห็นได้นะคะพี่ๆนะ ก่อนจะไปรับชมด้วยกันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งให้น้องด้วยนะคะ มีบริการเก็บปลายทางนะคะ 1 รายการขออนุญาตบวกค่าจัดส่ง 50 บาทนะคะ 2 รายการขึ้นไปจัดส่งให้ฟรีค่ะ ท่านไหนสะดวกโอนเงินนะคะ จัดส่งให้ฟรีตั้งแต่รายการแรกไม่มีบวกเพิ่มนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวเราเริ่มที่รายการที่ 1 กันเลยค่ะพี่ๆนี่ค่ะ รายการที่ 1 ค่ะ เป็นพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมรายการนี้ 700 บาทนะคะ พระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมค่ะ รายการที่ 1 ค่ะ 700 บาทค่ะ พี่ๆท่านไหนถูกใจนะคะ แจ้งน้องได้เลยนะ จะโทรสายด่วนหรือจะแอดไลน์ขอชมรูปภาพเพิ่มเติมได้นะคะ รายการที่ 1 พระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมค่ะ 700 บาทค่ะพี่ๆนี่ค่ะ รายการที่ 1 ค่ะ ต่อไปค่ะ ต่อไปรายการที่ 2 ค่ะ รายการที่ 2 นะคะ รูปหล่อหลวงพ่อโสธรค่ะ รูปหล่อหลวงพ่อโสธรนะคะ มาพร้อมกับเลี่ยมกรอบล้อมเพชรนะคะ รายการที่ 2 ค่ะ รูปหล่อหลวงพ่อโสธรกรมตำรวจ 80 ปีค่ะ รายการนี้ 400 บาทนะคะ รายการที่ 2 400 บาทค่ะ สวยๆเลยนะคะ พี่ๆนะ พอวางกล้องปุ๊บคือชัดเจนเลยค่ะ โดดเด่นเลยค่ะพี่ พี่ๆท่านไหนนะคะ หมายตาไว้นะคะ รายการที่ 2 ค่ะ รูปหล่อหลวงพ่อโสธรกรมตำรวจ 80 ปี 400 บาทค่ะ ต่อไปรายการที่ 3 ค่ะ รายการที่ 3 นะคะ หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดค่ะ หลวงปู่ทวดเศียรโตนะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบจับข้างนะคะ ด้านหลังเป็นหลวงปู่ทิมค่ะ รายการนี้ 400 บาทนะคะ รายการนี้ 400 บาทนะ รายการที่ 3 ค่ะ ต่อไปรายการที่ 4 ค่ะ รายการที่ 4 นะคะ เหรียญหลวงปู่โต๊ะค่ะ เหรียญหลวงปู่โต๊ะรายการที่ 4 400 บาทนะคะ เหรียญหลวงปู่โต๊ะรายการที่ 4 400 บาทค่ะ นี่ค่ะ รายการที่ 4 นะคะ ต่อไปรายการที่ 5 ค่ะ รายการที่ 5 ค่ะ เหรียญหลวงพ่อน้อยค่ะ นาวารัตน์นะคะ เหรียญหลวงพ่อน้อยรายการที่ 5 400 บาทค่ะ นี่นะคะ พ่อน้อยรายการที่ 5 นะคะ 2505 ค่ะ นี่ค่ะพี่ๆ 400 บาทค่ะ เหรียญหลวงพ่อน้อยค่ะ ต่อไปรายการที่ 6 ค่ะ รายการที่ 6 นะคะ หลวงปู่ทวดเตารีดค่ะ หลวงปู่ทวดเตารีดรายการที่ 6 400 บาทค่ะ รายการที่ 6 400 บาทนะคะ หลวงปู่ทวดเตารีดค่ะ นี่นะคะ หลวงปู่ทวดเตารีดนะคะพี่ๆนะ รายการที่ 6 ค่ะ ต่อไปรายการที่ 7 ค่ะ รายการที่ 7 นะคะ เหรียญพระครูวิทูลธรรมศาสตร์นะคะ 2500 ค่ะ รายการที่ 7 ค่ะ 400 บาทค่ะ รายการที่ 7 นี่ค่ะ รายการที่ 7 400 บาทนะคะพี่ๆนะ เหรียญพระครูวิทูลธรรมศาสตร์นะคะ รายการที่ 7 ต่อไปรายการที่ 8 ค่ะ รายการที่ 8 นะคะ เป็นพระปิดตาค่ะ มีรอยจานล้อมรอบองค์เลยนะคะ พระปิดตาค่ะ 400 บาทค่ะ รายการที่ 8 นี่ค่ะ พระปิดตารายการที่ 8 นะคะ รอยจานรอบองค์ชัดเจนนะพี่นะ ท่านไหนชอบรายการนี้แจ้งรายการที่ 8 ได้เลยนะพี่นะ EP ที่ 247 นะคะ นี่ค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่ 9 ค่ะ รายการที่ 9 นะคะ เป็นพระสมเด็จวัดบางขุนพรหมนะคะ พระสมเด็จวัดบางขุนพรหมนะคะพี่ๆนะ 300 บาทนะคะ รายการนี้นะ รายการละ 300 บาทแล้วนะคะ รายการที่ 9 เป็นต้นไป สักครู่นะคะ เดี๋ยวน้องเปิดกล่องให้ นี่ค่ะ พระสมเด็จวัดบางขุนพรหมค่ะ รายการที่ 9 ค่ะ 300 บาทนะคะ รายการที่ 9 พี่ๆท่านไหนชอบรายการไหนแจ้งหมายเลข EP ตามด้วยหมายเลขรายการได้เลยนะคะ มีทั้งบริการเก็บปลายทางแล้วก็โอนเงินนะคะ เลือกตามที่พี่ๆสะดวกได้เลยนะ 1 รายการขออนุญาตบวกค่าจัดส่งปลายทาง 50 บาทนะคะ 2 รายการขึ้นไปจัดส่งให้ฟรีค่ะสำหรับท่านไหนสะดวกโอนเงินจัดส่งให้ฟรีตั้งแต่รายการแรกไม่มีบวกเพิ่มนะคะองค์นี้เป็นพระสมเด็จวัดบางขุนพรหมรายการที่ 9 ค่ะ 300 บาทค่ะ ได้ไปพร้อมกล่องเลยนะคะพี่ๆนะ นี่นะคะ ต่อไปรายการที่ 10 ค่ะ รายการที่ 10 เหรียญหลวงพ่อกันค่ะ รายการที่ 10 เหรียญหลวงพ่อกันค่ะ เบอร์ติดต่อพูดคุยกับน้องนะคะ เจรจากับน้องนะ 0876262939 นะคะ แอดไลน์เบอร์โทรขอชมรูปภาพเพิ่มเติมได้นะจ๊ะพี่ๆนะรายการที่ 10 นะคะ รายการนี้รายการที่ 10 เหรียญหลวงพ่อกัน 300 บาทค่ะ ต่อไปรายการที่ 11 ค่ะ รายการที่ 11 เหรียญหล่อหลวงปู่ไข่ค่ะ รายการที่ 11 เหรียญหล่อหลวงปู่ไข่ 300 บาทค่ะ ด้านหลังมีรอยจานนะคะ เหรียญหล่อหลวงปู่ไข่รายการที่ 11 300 บาทค่ะ ต่อไปรายการที่ 12 ค่ะ รายการที่ 12 เหรียญหลวงปู่ขาววัดหลักสี่ค่ะ รายการที่ 12 เหรียญหลวงปู่ขาววัดหลักสี่ค่ะ 300 บาทค่ะ รายการที่ 12 นะ ถัดไปรายการที่ 13 ค่ะ รายการที่ 13 นะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินท่ามะไฟค่ะ รายการที่ 13 ค่ะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินท่ามะไฟค่ะ 300 บาทนะคะ รายการที่ 13 นะคะ พี่ๆนะ ใต้ฐานค่ะ นี่นะคะ พี่ๆท่านไหนนะคะ ที่ผ่านไปผ่านมากำลังรับชมกันอยู่นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งให้น้องด้วยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้กับช่องของน้องหน่อยนะคะ ช่วยกันเอ็นดูน้องนะคะรายการนี้รายการที่ 13 ค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่ 14 ค่ะ รายการที่ 14 เหรียญครูบาเจ้าศรีวิชัยค่ะ เหรียญครูบาเจ้าศรีวิชัยนะคะ 300 บาทนะคะ รายการที่ 14 ค่ะ นี่ค่ะ องค์นี้สำหรับรายการที่ 14 นะคะ ต่อไปรายการที่ 15 ค่ะ รายการที่ 15 เหรียญหลวงพ่อแดงค่ะ ตรงหน้าจีวรท่านมีรอยจานนะพี่นะ รายการที่ 15 เหรียญหลวงพ่อแดงค่ะ 300 บาทค่ะ เหรียญหลวงพ่อแดงองค์นี้นะคะ นี่ค่ะ รอยจานชัดเจนนะคะ 2503 ค่ะ รายการที่ 15 ค่ะ ต่อไปรายการที่ 16 ค่ะ รายการที่ 16 นะคะ เหรียญหลวงพ่อเดิมธรรมขันธ์นะคะ เหรียญฉลุค่ะ เหรียญฉลุหลวงพ่อเดิมธรรมขันธ์ค่ะ วัดหนองโพนะคะ รายการที่ 16 300 บาทค่ะ รายการที่ 16 ต่อไปรายการที่ 17 ค่ะ รายการที่ 17 เหรียญหลวงพ่อท่านซังค่ะ รายการที่ 17 เหรียญหลวงพ่อท่านซังค่ะ ถัดไปรายการที่ 18 ค่ะ รายการที่ 18 เป็นพระปากน้ำค่ะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกนะคะ กันน้ำอย่างดีนะคะพี่ๆนะ พระด้านในสภาพดีเลยนะคะ รายการที่ 18 ค่ะ เป็นพระปากน้ำ 300 บาทค่ะ รายการที่ 18 ต่อไปรายการที่ 19 ค่ะ รายการที่ 19 เหรียญหล่อหลวงพ่อไปค่ะ รายการที่ 19 เหรียญหล่อหลวงพ่อไปค่ะ นี่ค่ะ รายการที่ 19 นะคะพี่ๆนะ เหรียญหล่อหลวงพ่อไปค่ะ ขึ้นเขียวเลยนะพี่นะ ต่อไปรายการที่ 20 ค่ะ รายการที่ 20 นะคะ เป็นพระปิดตานะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบนะคะ มีเส้นเกษาด้วยนะคะ เป็นพระปิดตาค่ะ เนื้อเขียวๆนะคะพี่ๆนะ ด้านหลังฝังตะกรุดค่ะ รายการที่ 20 นะคะ 300 บาทค่ะ รายการที่ 20 นี่ค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่ 21 ค่ะ รายการที่ 21 เหรียญหล่อหลวงพ่อกันค่ะ รายการที่ 21 นะคะ เหรียญหล่อหลวงพ่อกันค่ะ 300 บาทนะคะ รายการที่ 21 เหรียญหล่อหลวงพ่อกันค่ะ เก่าๆเลยนะคะพี่ๆนะ ต่อไปค่ะ รายการที่ 22 ค่ะ รายการที่ 22 เหรียญหลวงพ่อท่านนุ้ยค่ะ รายการที่ 22 เหรียญหลวงพ่อท่านนุ้ยค่ะ นี่ค่ะ เหรียญหลวงพ่อท่านนุ้ยรายการที่ 22 นะคะ ถัดไปรายการที่ 23 ค่ะ รายการที่ 23 เป็นพระกุพระผงสุวรรณค่ะ พระกุนะคะพี่ๆนะ รายการที่ 23 ค่ะ 300 บาทค่ะพี่ๆท่านไหนชอบนะคะ แจ้งหมายเลขที่ 23 ได้เลยนะคะพี่ๆนะ พูดคุยกับน้องนะคะ ติดต่อกันก่อนได้นะคะ 0876262939 นะคะ แอดไลน์เบอร์โทรได้เลยนะคะ พี่ๆท่านไหนอยากชมรูปภาพเพิ่มเติมนะคะ ไม่มีไลน์ปิดด่วนโทรสายด่วนแจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ให้ครบถ้วนนะคะ จัดส่งของทุกวันใช้เป็นขนส่งไปรษณีย์ไทยนะคะ ของปลอดภัยถึงมือแน่นอนนะคะ จัดส่งเป็นแบบด่วน EMS ให้เลยนะคะ ต่อมารายการที่ 24 ค่ะ เป็นหลวงปู่ทวดเตารีดค่ะ รายการที่ 24 300 บาทค่ะ รายการที่ 24 300 บาทนะคะ เก่าๆนะคะพี่ๆนะ รายการที่ 24 ค่ะ นี่ค่ะ ต่อไปรายการที่ 25 ค่ะ รายการที่ 25 เป็นพระจิรดาค่ะ พระจิรดานะคะพี่ๆนะ รายการที่ 25 300 บาทนะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบนะคะพี่ๆนะ เลี่ยมกรอบปิดหลังนะคะข้างหน้าเป็นเนื้อสีดำมันๆสวยๆเลยค่ะพี่ รายการที่ 25 300 บาทค่ะ พระจิตรดาค่ะ นี่นะคะ ต่อไปรายการที่ 26 ค่ะ รายการที่ 26 เหรียญหลวงพ่อคงลงยาค่ะ เหรียญหลวงพ่อคงลงยาสีแดงนะคะพี่ๆนะ 300 บาทค่ะ เหรียญหลวงพ่อคงลงยาค่ะ วัดบางกระพร้อมนะคะ ต่อไปค่ะ รายการที่ 27 ค่ะ รายการที่ 27 เหรียญหลวงพ่อวัดไร่ขิงค่ะ รายการที่ 27 เหรียญหลวงพ่อวัดไร่ขิงค่ะ 2467 ค่ะ 300 บาทนะคะ รายการที่ 27 ต่อไปรายการที่ 28 ค่ะ รายการที่ 28 เหรียญ 25 ศตวรรษค่ะ รายการที่ 28 นะคะ เหรียญ 25 ศตวรรษค่ะ ด้านหลังมียันชัดเจนนะคะ 300 บาทนะคะ รายการที่ 28 ค่ะ เหรียญ 25 ศตวรรษค่ะ นี่ค่ะ ต่อไปรายการที่ 29 ค่ะ รายการที่ 29 เหรียญหลวงพ่อเงินค่ะ รายการที่ 29 เหรียญหลวงพ่อเงินค่ะ ถัดไปรายการที่ 30 ค่ะ รายการที่ 30 เหรียญหลวงพ่อวัดบ้านแหลมค่ะ รายการที่ 30 เหรียญหลวงพ่อวัดบ้านแหลมค่ะ 300 บาทนะคะ รายการที่ 30 ค่ะพี่ๆ ถัดไปรายการที่ 31 ค่ะ รายการที่ 31 เหรียญหลวงพ่อดิ่งหน้ากากทองนะคะ รายการที่ 31 เหรียญหลวงพ่อดิ่งหน้ากากทอง 300 บาทค่ะ 2481 ค่ะ รายการที่ 31 ค่ะ เหรียญหลวงพ่อดิ่งหน้ากากทองค่ะ นี่นะคะ ไปต่อที่รายการที่ 32 ค่ะ รายการที่ 32 เหรียญหลวงปู่สุข วัดปากคลองมะขามเฒ่า 2466 ค่ะ รายการที่ 32 ค่ะ นี่นะคะ ถัดไปรายการที่ 33 ค่ะ รายการที่ 33 รูปหล่อพระปิดตาค่ะ รายการที่ 33 นะคะ ขึ้นสนิมแดงๆเลยนะพี่นะ รายการที่ 33 พระปิดตา 300 บาทค่ะ รายการนี้ นี่นะคะ ต่อไปค่ะ รายการที่ 34 ค่ะ รายการที่ 34 เหรียญหลวงพ่ออีค่ะ ด้านข้างองค์ท่านมีรอยจารนะคะ รายการที่ 34 พ่ออี 300 บาทค่ะ เหรียญหลวงพ่ออี 300 บาทนะคะ รายการที่ 34 ค่ะ นี่นะคะ รอยจารนะ ต่อไปรายการที่ 35 ค่ะ รายการที่ 35 เหรียญหลวงพ่อโมค่ะ จังหวัดชัยนาทนะคะ รายการที่ 35 เหรียญหลวงพ่อโมค่ะ นี่นะคะ ต่อไปรายการที่ 36 ค่ะ รายการที่ 36 เหรียญหลวงพ่อเดิมค่ะ เหรียญหลวงพ่อเดิมด้านข้างมีรอยจารนะคะ บนจีวรองค์ท่านมีรอยจารนะ เหรียญหลวงพ่อเดิมองค์นี้นะคะ 300 บาทนะ รายการที่ 36 ค่ะ รายการที่ 36 300 บาทค่ะ รับชมดูก่อนได้นะคะพี่ๆนะ ถูกใจองค์ไหนรายการไหนนะคะ แจ้งน้องพูดคุยกับน้องได้เลยนะ จะโทรสายด่วนจะแอดไลน์ตามที่พี่ๆสะดวกได้เลยนะคะ มีทั้งปลายทางแล้วก็โอนเงินนะคะ เลือกได้เลยนะ ต่อมารายการที่ 37 เหรียญท่านอาจารย์เอี่ยมค่ะ รายการที่ 37 เหรียญท่านอาจารย์เอี่ยมค่ะ เจ้าอาวาสวัดสะพานสูงองค์เก่านะคะ รายการที่ 37 นะคะ ต่อไปรายการที่ 38 ค่ะ รายการที่ 38 รูปหล่อหลวงพ่อโสธรค่ะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบนะคะ รายการนี้ 300 บาทนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อโสธรเก่าๆค่ะ รายการที่ 38 ค่ะ 300 บาทนะคะ รายการที่ 38 รายการนี้นะ เนื้อหาตามภาพตามในคลิปเลยนะคะพี่ๆนี่ค่ะ รายการที่ 38 ต่อไปรายการที่ 39 ค่ะ รายการที่ 39 เป็นพระปิดตาค่ะ รายการที่ 39 เป็นพระปิดตา 300 บาทนะคะ นี่นะคะพี่ๆนะ รายการที่ 39 ค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่ 40 ค่ะ รายการที่ 40 นะคะ หลวงปู่ทวดค่ะ หลวงปู่ทวดตัวทอนะคะ รายการที่ 40 300 บาทนะคะ หลวงปู่ทวดวัดช้างให้ค่ะ รายการที่ 40 300 บาทค่ะ หลวงปู่ทวดตัวทอค่ะ นี่นะคะ ไปต่อที่รายการที่ 41 ค่ะ รายการที่ 41 เหรียญหลวงพ่อกั่นหน้ากากทองค่ะ รายการที่ 41 เหรียญหลวงพ่อกั่นหน้ากากทองนะคะ 300 บาทนะคะ รายการที่ 41 ค่ะ นี่ค่ะ ถัดไปรายการสุดท้ายสำหรับ EP นี้ค่ะ รายการที่ 42 ค่ะ รายการที่ 42 เหรียญหลวงพ่อกวยหลังหนุมานค่ะ 300 บาทนะคะ เหรียญหลวงพ่อกวยหลังหนุมาน รายการที่ 42 ค่ะ 300 บาทนะคะพี่ๆนะ นี่นะคะ ปิดจบที่ 42 รายการนะคะ รายการที่ 1 700 บาทนะคะ รายการที่ 2 นะคะ 2 จนถึงรายการที่ 8 นะคะ รายการละ 400 บาทนะคะ ส่วนรายการที่ 9 ถึงรายการที่ 42 รายการละ 300 บาทนะคะ มีทั้งบริการเก็บปลายทางแล้วก็โอนเงินนะคะ 1 รายการขออนุญาตบวกค่าจัดส่งปลายทาง 50 บาทนะคะ 2 รายการขึ้นไปจัดส่งให้ฟรีค่ะ ท่านไหนสะดวกโอนเงิน เลือกตามที่พี่สะดวกได้เลยนะ โอนเงินจัดส่งให้ฟรีตั้งแต่รายการแรกไม่มีบวกเพิ่มนะคะ เบอร์ติดต่อสายด่วนสายตรงโทร 7 6262939 นะคะ แอดไลน์เบอร์โทรได้เลยนะคะ น้องทิ้งเบอร์โทรพร้อมลิงก์ไลน์ที่ชัดเจนไว้ให้ใต้แสดงความคิดเห็นของ EP นี้แล้วนะ พี่ๆสามารถเลื่อนลงมาดูด้านล่างก่อนได้นะจ๊ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งให้กับน้องด้วยนะคะ ฝากช่องน้องไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพี่ๆทุกๆท่านด้วยนะคะ ขอบคุณพี่ๆทุกๆท่านเลยค่ะ ที่รับชมกันตั้งแต่ต้นจนจบคลิปนะคะ สำหรับวันนี้น้องต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ พรุ่งนี้หยุด 1 วันนะคะ พรุ่งนี้วันจันทร์หยุด 1 วัน เจอกันอีกทีวันอังคารที่ 8 นะคะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ กราบสวัสดีค่ะ